สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน เข้าสู่วิดีทัศน์การฝึกซ้อมพิธีประทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยศรีปทุม ภายในวิดีทัศน์ชุดนี้จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านสำหรับการเข้าร่วมพิธีประทานปริญญาบัตรที่กำลังจะมาถึงนี้ สถานที่จัดพิธี พิธีประทานปริญญาบัตร พิธีประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม จัดขึ้นณบัวหลวงแกนรูม ชั้น ห้า อาคารดรสุขภุคยาภรณ์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม กรุงเทพมหานคร ข้อแนะนำผู้สำเร็จการศึกษาที่จะเข้าพิธีประทานปริญญาบัตร รายละเอียดของชุดแต่งกาย เครื่องแต่งกายสำหรับชาย ระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ใส่เชิ้ตแบบสุภาพ แขนยาว สีขาวไม่พับแขน เน็กไทของมหาวิทยาลัย สูทและกางเกงสีเดียวกัน โดยเป็นสีดำหรือสีกรมท่า สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำ ไม่มีลวดลายและโลหะแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับหญิง ระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สวมเครื่องแบบสถาบัน กลัดกระดุมที่คอเสื้อ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงตรงสีดำหรือกรมท่า ยาวระดับคลุมหัวเข่า โดยห้ามจับจีบ ห้ามทบป้ายด้านใดด้านหนึ่ง และห้ามผ่าขาด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้นไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน หุ้มส้นแบบคัตชู ไม่มีลวดลายหรือเครื่องประดับแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจชาย สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจหญิง สวมเครื่องแบบชุดปกติสีขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย เครื่องแต่งกายสำหรับหญิงชาวมุสลิม ระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สวมเครื่องแบบสถาบัน กลัดกระดุมที่คอเสื้อ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงตรงสีดำหรือกรมท่า โดยห้ามจับจีบ ห้ามทบป้ายด้านใดด้านหนึ่ง และห้ามผ่าขาด สวมฮิญาบสีดำ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกายสวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน หุ้มส้นแบบคัตชู ไม่มีลวดลายหรือเครื่องประดับแทรก รายละเอียดของชุดครุย ชุดครุยของมหาวิทยาลัยสีดำ มีแถบสีประจำคณะพาดที่ด้านซ้าย และติดตรามหาวิทยาลัยที่บ่าซ้าย โดยแถบสีประจำคณะมีพู่ขาวประดับที่บริเวณชาย เพื่อแสดงวิทยาฐานะของผู้สำเร็จการศึกษา ระดับมหาบัณฑิตมีพู่สองชั้น และดุษฎีบัณฑิตมีพู่สามชั้น ห้ามติดดอกไม้ เครื่องประดับต่างๆบนชุดครุย รายละเอียดของทรงผมสำหรับชายทรงผมสั้นสุภาพ หวีเรียบร้อย ส่วนหญิงที่มีผมยาวแนะนำให้รวบผม ไม่ปล่อยสยายผม ไม่ติดเครื่องประดับที่สะท้อนหรือเป็นโลหะ ยกเว้นโบสีดำล้วน หรือหากเป็นไปได้ ควรรวบผมเปิดหน้าด้านซ้าย เพื่อเหมาะสำหรับการถ่ายภาพขณะรับปริญญาบัตร รายละเอียดของเล็บมือ ไม่ไว้เล็บยาวและห้ามทาสีเล็บ สิ่งที่ห้ามนำเข้าในห้องพิธี ในวันพิธีประทานปริญญาบัตร ห้ามผู้สำเร็จการศึกษานำสิ่งของเข้าในห้องพิธี มีดังต่อไปนี้ โทรศัพท์มือถือ พวงกุญแจ เครื่องประดับ โลหะทุกชนิด และกระเป๋าถือ การปฏิบัติตนของผู้สำเร็จการศึกษาในวันพิธีประทานปริญญาบัตร ห้ามนำบุหรี่เข้ามาในห้องพิธี ให้รับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องพิธี ห้ามพูดคุยและห้ามลุกขึ้นเดินระหว่างทำพิธี ภาพพิธีประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา แสดงขั้นตอนและวิธีการในการรับปริญญาบัตร ผู้เข้ารับปริญญาบัตรต้องทำความเข้าใจและฝึกซ้อมวิธีต่างๆ เพื่อสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง สวยงาม และรวดเร็ว ลำดับพิธีประทานปริญญาบัตร
เห็นทิวไม้งามต้นปาล์มสวย ถิ่นรวมวิชากว้างไกล เหมือนดังดอกบัวเบิกบานสดใส ชื่อเสียงขจรขจายศรีปทุม
ขอเถิดพื้นไทยยิ่งในศักดิ์ศรี
ด้วยรักภักดีไม่มีใคร
ของเราน้องพี่ผูกพันมั่นหมาย
ดังสายเลือดเดียวกัน มั่นคง เรียนรู้บูชาไม่ลืมคุณแหล่งเรียนมา ดุจบิดรมารดาห่วงใยหาใดเปรียบปาน
ดวงใจเราสีเดียวกัน
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อมชั้น นางรัชนีพรพุกยาพรพุกมาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในโอกาสเดียวกัน สภามหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีผลงานโดดเด่น ประสบความสำเร็จในการใช้วิทยาการในสาขาวิชาต่างๆ ประกอบกิจการ เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติคือ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการประเภททั่วไป นายเกรียงศักดิ์เทพผดุงพร ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการออกแบบภายในประเภททั่วไป นายพงเทพสกุลคู
สำเริงไกลวงศ์ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ขัตติยาแถวโสภา นาวากาศตรีจิรศักดิ์ก้อนมณี เรืออากาศโทรัฐพลตรีธนะ ร้อยตำรวจโทหญิงวรัญญากุมขุนทศ ศักดิ์มงคลนิลวรรณ พันตำรวจตรีหญิงสุวรรณีแสงสุข เกียรติบัตรเรียนดีวัชรพันธ์ศรีภูลพัก เกียรติบัตรเรียนดีสุรชัยวิทยาโกศล
ข้าพเจ้าจักเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั้งมวล ข้าพเจ้าจักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม และมุ่งมั่นในประโยชน์ของประเทศชาติ ยิ่งกว่าประโยชน์อื่นใด
ขอขอบใจสภามหาวิทยาลัย ที่ได้มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์แก่ข้าพเจ้า ทั้งขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ
ข้อแนะนำการฝึกซ้อมพิธีประทานปริญญาบัตร การทำความเคารพ ผู้ชายทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ สำหรับข้าราชการ ทหาร หรือตำรวจ ทำความเคารพตามระเบียบของข้าราชการทหาร หรือตำรวจ สำหรับหญิง ทำความเคารพโดยการไหว้ สำหรับข้าราชการทหารหรือตำรวจ ทำความเคารพตามระเบียบของข้าราชการทหารหรือตำรวจ ส่วนข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ การเดินและแผนผังการเดิน ผู้สำเร็จการศึกษาที่อยู่ในแถว เดินเป็นแถวไปรอขึ้นรับปริญญาบัตร โดยเดินเรียงตามลำดับ ตามเลขที่นั่ง และเดินตามแนวทางที่กำหนดไว้ เมื่อขึ้นสู่เวทีและทำความเคารพแล้ว ให้เดินไปตามจุดที่กำหนดไว้ โดยให้แขนทั้งสองข้าง ปล่อยแนบลำตัวตามสบาย ไม่แกว่งแขนเมื่อถึงจุดเครื่องหมาย ให้ทำความเคารพแล้วเดินไปที่จุดรับปริญญาบัตร เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ต้องถือปริญญาบัตรไว้แนบอกตลอดเวลา เดินเฉียงถอยหลังไปทางด้านขวามือสามก้าว โดยไม่เหลียวหลังแล้วหันหลังกลับ โดยหมุนตัวไปทางขวาของตนเอง เดินลงเวทีไปนั่งที่นั่งของตนเอง การรับปริญญาบัตร เมื่อรับปริญญาบัตรมาแล้ว ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน จะต้องถือปริญญาบัตรไว้แนบอก ให้ข้อศอกแนบลำตัวอยู่ตลอดเวลา และทำความเคารพก่อนเข้านั่งประจำที่ของตน ขอให้มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่านที่ได้รับชมวิดีทัศน์ชุดนี้ แล้วนำไปฝึกซ้อมทำความเข้าใจ และปฏิบัติตาม เพื่อศักดิ์ศรีแห่งมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในงานพิธีประทานปริญญาบัตรที่จะมาถึงนี้ ขอบคุณค่ะ